คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาปตอนที่สิบแปด บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก้องหนุ่มวัยยี่สิบเศษผวาเฮือกไปทางเสียงเรียกนั้นโดยมือกำเหลาไผ่แดงแน่น คำรามด้วยความอาฆาตแค้น นางผีพรายมึงฆ่าพี่ชายกูกูจะล้างแค้นให้พี่กูเดี๋ยวนี้แหละ พี่ก้องจ๋า จะฆ่าซ่อนกลิ่นได้ลงคอเชียวเหรอ ทางนี้จ้า ทางนี้จ้า ก้องผวาไปทางเสียงนั้นทันทีเสี้ยววินาทีนั้น เงาพรางพรายกลับหลบมาอีกทาง พร้อมทั้งตวัดฝ่ามือดักเข้าที่ซี่โครงหน้าด้านขวา ด้วยพลังแรง ก้องร้องลั่นแว่นตาหลุดกระเด็นเซหลุนหลุนไปทางซ้ายมือตนเอง เงาร่างสาวประหลาดที่อ้างตนว่าชื่อซ่อนกลิ่นและลิ้วไปดักหน้ารวดเร็ว คว้าร่างก้องไว้ก่อนจะตกดิน พี่ก้องมองตาซ่อนกลิ่นสิจ้า เธอออกคำสั่งด้วยซุ้มเสียงคล้ายมีอำนาจยิ่ง ก้องซึ่งสลึมสลือเพราะโดนตบตั้งสติไม่ได้จึงมองตาซ่อนกลิ่นทันที ดวงตาอันวาววับจับแววตาก้องได้หมับ จากนั้นซ่อนกลิ่นจึงปล่อยร่างก้องซึ่งตกอยู่ในห้วงแห่งมนต์สะกดเสียแล้ว อ้าซ่อนกลิ่นจ้ะที่รัก รักก็เสพสุขเร็วๆสิจ้า ซ่อนกลิ่นบอกเสียงสถานเย็นเยือกเดี๋ยวเดียวเสื้อผ้าก็ปลิวว่อน และเสื้อแสงของก้องก็ถูกดึงถึงจนเปลือยตลอดร่าง เธอล้มตัวลงนอนหงายกับพื้นรวดเร็วเจ้าหนุ่มถาโถมเข้าคร่อม เพลงสวาทบรรเลงทันทีทันใดอย่างเร่าร้อนรุนแรง มันคือเพลงสวาทเพลงสุดท้ายในชีวิตของหนุ่มนามก้อง แห่งเวียงหวายเสียแล้ว เด่นปวดท้องฉี่ขณะที่ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นหนุ่มวัยเบญจเพสเก็บเครื่องเยี่ยวยังไม่ทันเสร็จ กลับมีมือขาวผ่องอันเย็นเหยียบมาคว้ากับสิ่งนั้น โอ้อะไรกันนี่ เด่นหลุดปากเบาๆพยายามขยับหนี เจ้ามองตาเราสิ ร่างเปลือยเปล่าขาวโพลนส่งเสียงเรียบและไม่ยอมปล่อยมือจากสิ่งนั้นของเด่น เจ้าหนุ่มซึ่งถอดแว่นตาดำออกตอนมาฉี่เพราะมองไม่เห็นทาง จึงมองตาสาวร่างสะครวนเบื้องหน้าในทันที จากนั้นเด่นก็ตาลอยไม่ยอมเก็บอาวุธประจำกายซึ่งถูกสาวเจ้าคว้าไว้แน่น และแล้วเสื้อผ้าของเจ้าหนุ่มวัยเบญจเพสก็ปลิวว่อนโดยสาวลึกลับ ซึ่งหลุดปากอย่างพึงพอใจ อ่ะ วิเศษจริงๆของเจ้าข้าชอบแบบนี้ เอ็งสวยเหลือเกินเอ็งชื่ออะไร คำหอม ชื่อเพราะที่สุดเลยให้ข้าทำเองนะคำหอมข้าทนไม่ไหวแล้ว ได้สิเต็มที่เลยข้าชอบของเจ้า มันช่างมโหฬารเสียจริง ของเอ็งก็ใช่ย่อยอวบอูมที่สุด เด่นลูบคำของสาวคำหอมอย่างหลงไหลและกระสันสวาทเล่าเล่า โอ้ จะมอบความสุขให้ข้าสิ มอบแบบไหน คำหอมทิ้งก้นลงกับพื้นแล้วอ้าขาผวาปีกนอนหงายอารางชางเนินนูนอวบอูนลอยเด่น ล่องเนินแดงระเรื่อเยิ้มระรื่นรอการชำแรกจนบริเวณพื้นของหล่อนเต้นยุบยับราวกับมันมีชีวิตชีวา เด่นทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วกำอาวุธประจำกายอันมโหฬารของมันไว้แน่น แล้วโน้มตัวลงไปจ่อพร้อมกดสุดแรงเท่าที่มี พรึดเดียวหายวับไปทั้งลำ โอ้ วิเศษที่สุดเลย สาวลึกลับผวาหลุดปากเสียงประหลาดประหลาดออกมาแล้วกอดรัดร่างเด่นไว้แน่นแต่ปล่อยให้ส่วนล่างขยับอย่างรุนแรง ไม่มีปราณีปราศัยใดๆ ถ้าเป็นสาวชาวบ้านธรรมดาป่านนี้เธอคงร้องโอดโอยโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสอย่างแน่นอน ต่อความใหญ่โตมโหฬารพันลึกของเจ้าหนุ่ม แต่นี่เธอเป็นสาวประหลาดจึงรับได้อย่างไม่หวาดหวั่นใดๆทั้งสิ้น แถมยังตอบสนองอย่างเร่าร้อนรุนแรงเช่นกัน ไม่ต้องคำนึงถึงความเจ็บปวดรวดร้าวใดๆเลย และแล้วเพลงสวาทอันเร่าร้อนและหนักหน่วงของเด่นหนุ่มวัยเบญจเพสแห่งเวียงหวายก็จบลง พร้อมกับชีวิตของเขาด้วย เหี่ยวแห้งเป็นผีตายซากในบัดดล ชานนท์ทำงานหนักโดยมีดาราเคียงข้างและตามหลังเป็นบางครั้งบางครา เมื่อจัดการกับผีพรายสาวสะครวญนับสิบด้วยมีดอาคมทองแดงด้ามงา ซึ่งผู้เป็นปู่มอบให้เป็นเขี้ยวเล็บ เขาไม่สามารถจับนางพรายตายซากได้แม้แต่ร่างเดียวทั้งๆที่จัดการลงได้อย่างเด็ดขาดแต่ก็หนีไปได้รวดเร็วราวกับลมพัด สร้างความประหลาดใจให้กับหนุ่มสาวทั้งสองเป็นยิ่งนัก เขาและเธอเค้นคิดหาวิธีที่จะคว้าจับร่างนางพรายตายซากไว้แต่ก็ไม่สำเร็จแม้แต่ครั้งเดียว ทว่าก็ถือว่าได้ช่วยชีวิตลูกบ้านของผู้เป็นพ่อไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว จากนั้นชานนท์ก็พาดารามานั่งพักเหนื่อยที่ไม้ยาวใต้ต้นหางนกยูงใกล้ๆบ้านของเขานั่นเอง พลางรั้งร่างนุ่มนิ่มของแฟนสาวเข้ามาสู่อ้อมอก โอ๊ย พี่นนท์ทำอะไรน่ะ พี่ขอรางวัลแก้เหนื่อย ผิดไปแล้วนี่มันบ้านพี่นนท์นะไม่ใช่บ้านห้วยน้ำดิบสักหน่อยเรื่องอะไรจะมาขอรางวัล เอาน่าบ้านไหนก็เหมือนกัน อย่าโมเมนะ ว่าพลางดักหน้าชายหนุ่มซึ่งโน้มลงมาหอมแก้มขาวผ่องของเธอไว้ แต่ช้าไปเสียแล้วจมูกโด่งฝังลงพวงแก้มนวลแล้วเลยไปจูบประทับริมฝีปากอุ่นหอมกรุ่นของดารา พร้อมทั้งดุนดันลิ้นเข้าไปตวัดรัดเกี่ยวจนสาวเจ้าสถานไม่ขัดขืนอีกต่อไปแล้ว สรีระของหนุ่มสาวทั้งสองแนบชิดสนิท ฝ่ายสาวไม่เบี่ยงกายหลบไปไหนอีกแล้ว เพราะอาการกระสันรันจวนครอบงำจิตใต้สำนึกของเธอ ชานนท์กระซิบที่รูหูหอมกรุ่น คืนนี้ไม่ อะไรกันพี่ยังพูดไม่จบ จะจบหรือไม่จบดาราก็ไม่ เธอกอดเขาไว้แน่นไม่ให้เขาขยับเขยื้อนส่วนร่าง ซึ่งรู้รูปพรรณสันฐานของกันและกันแล้ว น่าเสียดาย เสียดายอะไร อ๋อ รู้แล้วเสียดายที่ไม่มีอะไรกับนางพรายเพราะดารามาเป็นกอขอคอใช่ไหม ไปกันใหญ่แล้วฟังพี่พูดให้จบก่อนสิเขาขึ้นเสียงแต่ไม่จริงจังนัก หรือไม่จริงล่ะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสียดาย ชานนท์เชยคางมนของดารา พร้อมทั้งเค้นเสียงบอก ใช่พี่เสียดายที่ดาราจะไม่ยอมไปพบปู่กับพี่เพื่อถามเรื่องราวที่จะจับนางพรายยังไงล่ะ ฮะจริงเหรอเนี่ย ก็จริงถ้าดาราไม่ต้องการพบปู่พี่ก็จะพาไปส่งบ้านเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ อ้าว ไม่เอาอะไรอีกล่ะ ก็ไม่กลับนะสิ ชานนท์เกาศีรษะแกรกๆ ไม่กลับบ้านแล้วจะไปไหนล่ะ ไปไหนก็ได้ แล้วแต่จะมีคนพาไป หล่อนเชิดหน้าบอก เสียงท้าทายนิดๆ งั้นพี่พาไปบ้านดีกว่า บ้านใคร บ้านพี่ ห้องนอนพี่ ได้เลย ยื่นหน้าบอก แต่ปืนของดาราที่พ่อให้มา รับรองง้างนกไว้รอ ฮะ พกปืนมาด้วยเหรอเนี่ย มาแค่นี้ก็พกปืนมาด้วย ดาราหัวเราะคิก เพราะนึกถึงเนื้อเพลง พกเมียมาด้วยเหรอ ของยุ้ยญาติเยอะโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ